วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับการใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียใน 1 เดือน เราต้องเตรียมค่าใช้จ่ายมาเท่าไหร่ดีนะคะ วันนี้จะมาสรุปคร่าวๆให้ อย่างแรกค่าบ้านก็คือค่าที่อยู่อาศัยนั่นเอง ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดถึงวิธีการหาบ้านเช่า ประเภทบ้านเช่าต่างๆ แล้วก็ราคานะคะ ให้ไปดูได้คลิปที่เคยทำมาไว้เนาะสำหรับค่าเช่าบ้านนะ ถ้าเราอยากจะอยู่อย่างประหยัดนะคะ อยู่ในเมือง 200 ต่ออาทิตย์ได้อยู่นะ แต่ว่าต้องอยู่แชร์ อาจจะอยู่แชร์เป็นห้องแยกออกมาแชร์กับเพื่อนอีกคนนึงซึ่งอยู่ด้วยกัน หรือไม่ก็อาจจะอยู่เป็นห้อง living นะ อันนี้อาจจะเหมาะกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง หรือไม่ก็คืออยู่ไกลเมืองไปนิดนึง ไม่ได้อยู่ใจกลางเมือง 200 เนี่ยน่าจะได้อยู่นะคะ อันนี้บอกก่อนว่าเป็นราคาที่ซิดนีย์เนาะ ถ้าเป็นราคาเมืองอื่นๆ อาจจะได้ถูกกว่านี้ หรือว่าอาจจะได้ราคานี้แต่เป็นบ้านที่ไม่ต้องแชร์หรืออะไรยังไง ก็ต้องไปดูอีกทีว่าเราอยู่เมืองไหน ถ้าตี 200 ต่อ week คูณ 4 week ต่อ 1 เดือนก็คือตกค่าที่อยู่อาศัย 800 เหรียญต่อเดือนนะคะ ถ้าเราคูณเป็นเงินไทยนะคะ ขอคูณง่ายๆด้วยการคูณ 25 ไปแล้วกันนะคะ ก็ตกประมาณ 20,000 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับค่าที่อยู่อาศัย ถัดมาค่ากินค่ากินแล้วแต่ว่าเรากินยังไงเนาะ ถ้าเราขยันไปซื้อ ingredients มาแล้วก็ cook เองนะ ซื้อมาครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะทำได้เยอะเนาะ เหมือนสมมติซื้อข้าวมาถุงหนึ่งซื้อซอสมา ingredient นั้นทำได้หลาย ๆ มื้อเนาะ แล้วแต่กันไป แต่ถ้าตกง่ายๆ ถ้าเรา cook เองอาจจะตกประมาณมื้อละ 5 เหรียญนะคะ คร่าวๆ แต่ถ้ากินข้างนอกเนี่ยราคาก็แล้วแต่ว่าเรากินที่ไหน บางที่ก็อาจจะ 10 กว่าเหรียญ 20 กว่าเหรียญ 40-50 เหรียญก็ขึ้นไปได้ แล้วแต่ว่าเรากินหรูแค่ไหน กินแอลกอฮอล์ไหมกินขนมหวานต่อไหมอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าให้ตาลคูณแบบง่ายๆเลยนะคะ ตกมื้อละ 15 เหรียญต่อมื้อละกัน 3 มื้อต่อวันก็จะตกเป็น 45 เหรียญต่อวันนะคะ คูณง่ายๆ คูณ 30 ก็จะตกเป็นราคา 1,350 เหรียญต่อเดือนสำหรับค่ากินนะคะ คูณเป็นเงินไทยง่ายๆ คูณ 25 นะคะ ก็จะตก 33,750 บาทต่อเดือน ค่าน้ำกินน้ำก๊อกที่นี่ฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นค่าน้ำฟรีไปเลย เราอาจจะมีวันที่ออกไปปาร์ตี้กินแอลกอฮอล์มันอาจจะแพงกว่านี้ วันทำอยู่บ้านถูกกว่านี้อะไรก็ fluctuate กันไปเนาะแล้วแต่การใช้ชีวิตของแต่ละคน ต่อมาค่าเดินทางนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าอยู่ใกล้ที่ทำงานแค่ไหนอยู่ใกล้ที่เรียนแค่ไหน ค่าเดินทางที่นี่ก็เป็นระยะทางนะคะ ถ้าใกล้ๆก็อาจจะแค่ 2 เหรียญ ถ้าอย่างตาลเนี่ยอยู่บ้านไกลเมืองหน่อย ถ้านั่งรถไฟก็จะตกประมาณ 5 เหรียญต่อเที่ยวนะคะ แต่ถ้าเราเช่าอยู่ในเมืองเดินไปได้ ค่าเดินทางก็จะตัดออกไปเลย ไม่เสียค่าเดินทางอะไรทั้งนั้น ก็จะเป็นศูนย์ นอกจากนั้นต่อให้ได้เดินทางถ้าเรามาด้วยวีซ่านักเรียนเป็นนักเรียนเนาะเขาก็จะมี concession card นะคะไว้สำหรับให้นักเรียนสมัคร และทีนี้เราก็จะได้ค่าเดินทางที่ถูกลงไม่ต้องเสียเต็มจำนวน อันนี้ก็จะประหยัดไปอีก แต่ถ้าจะให้ตาลคำนวณบวกค่ารถไปอีกสำหรับคนที่อยากจะให้คร่าวๆว่าบวกค่ารถไปด้วยนะคะ เอาแบบ maximum เลยที่ตาลจ่ายไม่ได้ได้ลดราคาในราคา student ด้วยนะคะ รอบหนึ่งตกประมาณ 5 เหรียญไปกลับ 10 เหรียญนะคะ ถ้าทำงาน 5 วันต่อ week ก็จะเป็น 50 เหรียญต่อ week ตก 4 week ก็จะเป็น 200 เหรียญต่อเดือนนะคะ 200 เหรียญคูณเป็นเงินไทยก็จะตก 5,000 บาทต่อเดือนสำหรับคนที่อยากประหยัดก็อยู่ในเมือง เวลาเดินทางเดินไปไหนมาไหนได้สะดวกเดินไปกินข้าวก็ได้เดินไปทำงานก็ได้เดินไปเรียนก็ได้ อันนี้ค่าเดินทางก็จะเป็นศูนย์ค่าของจิปาถะอีกสัก 50 เหรียญค่าจิปาถะในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงค่ายาสีฟัน แปรงสีฟัน สบู่โลชั่น แชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ต้องใช้เรื่อยๆ ต่อเดือนก็จะคร่าวๆไปสัก 50 เหรียญละกัน นอกจากนั้นค่าโทรศัพท์ที่เรามีอยู่นี้ วันนี้ก็แล้วแต่plan ละว่าเราอยากจะใช้อินเทอร์เน็ตน้อยอินเทอร์เน็ตเยอะแค่ไหน เรามีอินเทอร์เน็ตบ้าน เราก็อาจจะไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในมือถือเยอะ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านเราก็อาจจะมาทุ่มเงินกับมือถือเยอะนะคะ เอาคร่าวๆแล้วกัน 30 เหรียญต่อเดือนสำหรับค่าโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะที่ตาลคิดออกมาแล้วคำนวณออกมาได้นะ ก็จะตกประมาณ 2,200 เหรียญถึง 2,500 เหรียญต่อเดือนนะคะ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือ 55,000 บาท ถึง 62,500 บาทต่อเดือนนะคะ และอย่างที่บอกก็คืออันนี้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์คนทำให้ถูกกว่านี้ย่อมได้ทำให้แพงกว่านี้ก็ย่อมได้เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะมาแล้วมีสวัสดิการของบริษัท อย่างเพื่อนบางคนมาแล้วได้ที่อยู่ฟรี อันนี้ก็จะตัดเรื่องค่าที่อยู่ไปเลย ใครมาปุ๊บได้งานประจำบางบริษัทเขาก็ให้โทรศัพท์ฟรีเราก็ไม่ต้องเสียค่าโทรศัพท์เนาะ บางบริษัทให้ประกันสุขภาพอีก ค่าใช้จ่ายยิบย่อยในเรื่องรักษาสุขภาพเราก็จะหายไป หรือว่าใครทำบริษัทรถอย่างพี่ก๊อฟทำบริษัทรถเนาะ ก็จะได้รถฟรี น้ำมันฟรี ค่าทางด่วนฟรีอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหน เราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้สำหรับค่าใช้จ่ายส่วนตัวตาลที่อยู่ในปัจจุบันนะคะ ตาลกับพี่ก๊อฟอยู่บ้านเดียวกัน 2 คนนะคะ อยากจะบอกว่าการที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมาเป็นคู่อ่ะบางทีทำให้อะไรอะไรหลาย ๆ อย่างจะถูกลงได้นะ ค่าเช่าบ้านถ้าจ่ายคนเดียวก็อาจจะแพง ถ้าได้หารกันก็จะถูกลงเนาะ ค่าอาหารซื้อเป็น portion ใหญ่ ๆ มา หรือว่า cook ทีเป็น portion ใหญ่ ๆ แล้วกินด้วยกัน อันนี้ก็จะทำให้ถูกลงเหมือนกันนะคะสำหรับเราสองคนปัจจุบันเนาะเราไม่ได้มาในฐานะนักเรียน เพราะฉะนั้นสถานะเราค่อนข้างจะ stable ระดับหนึ่งแล้วนะคะ มีการมีงานทำแล้ว ปัจจุบันก็ไม่ได้เช่าบ้านอยู่ เพราะว่าซื้อบ้านกันแล้วนะคะ ค่าเช่าบ้านก็จะเปลี่ยนเป็นค่าผ่อนบ้านแทนนะ ก็จะสถานการณ์ไม่ค่อยเหมือนกับที่บอกไปข้างหน้านะ จะบอกว่าค่าใช้จ่ายเราก็ 2 คนก็จะตกที่ประมาณ 3,000 เหรียญถึง 5,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ แล้วแต่ว่าเดือนนี้ใช้จ่ายเยอะเที่ยวเยอะ เดือนนี้เที่ยวน้อย ขึ้นลงขึ้นลงประมาณนี้ตกที่ 3,000 ถึง 5,000 เหรียญต่อเดือน ไม่รวมถึงค่าผ่อนบ้านเนาะ ตอนนี้ค่าผ่อนบ้านก็แล้วแต่ด้วยนะว่าดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยลงก็แล้วแต่เดือน ณ ปัจจุบันก็ผ่อนบ้านกันอยู่ที่ประมาณ 2,200 เหรียญต่อเดือนนะคะ อันนี้ก็บอกคร่าวๆเนาะสำหรับค่าใช้จ่าย ถ้าคนอยากจะย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียมาเรียนหรือว่ามาทำงานว่าเราจะเตรียม pocket money มาเท่าไหร่นะคะ อย่างที่บอกถ้าอยากประหยัดทำถูกกว่านี้ได้แน่นอน หรือว่าถ้าเป็นไลฟ์สไตล์คนชอบ outgoing ชอบโซเชียลมันก็อาจจะแพงกว่านี้ได้ set budget กันไปแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะสำหรับคลิปหน้าว่าจะมาทำการใช้ชีวิตอย่างประหยัดที่ออสเตรเลีย อยากจะมาแนะนำว่าช้อปปิ้งที่ไหนดีเพื่อให้ได้ราคาถูกนะคะ จะได้เก็บเงินเยอะๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำของถูกในซิดนีย์ในออสเตรเลียกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย